กองทัพก็ติดตามต่อนะครับว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ใดบ้างที่ทำหน้าที่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับกองทัพต่อไปครับ
วันนี้นะครับก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนนะครับ
ดูคลิปจบ
ว่าวันนี้กรรมาธิการความมั่นคงซึ่งเราพิจารณากันเป็นครั้งที่เจ็ดสิบสี่เนี่ย เราก็พิจารณาศึกษาปัญหาเกี่ยวกับการ ปฏิบัติการข่าวสารนะครับทางสื่อสังคมออนไลน์ของหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากการที่อภิปรายนะครับของสสชยพลสะท้อนดี ที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับโดยที่ก่อนหน้านี้ทางกรรมาธิการเนี่ยหลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเกิดขึ้นเนี่ยทางกรรมาธิการก็ได้มีการเชิญหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะครับซึ่งในคราวนั้นเนี่ยนะครับหลายๆหน่วยงานไม่มานะครับโดยที่ไม่ได้มีเหตุผลคำอธิบายใดๆนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเมื่อเรานัดในวันนี้นะครับทางหน่วยงานที่เราได้เชิญนะครับก็ก็มากันครบนะครับอาจจะ ขาดบางส่วนที่เป็นรายบุคคลที่อาจจะเกี่ยวข้องนะครับโดยหน่วยงานที่มาวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกระทรวงกลาโหมกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยได้มีการเพิ่มเติมนะครับคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินรวมถึงสสชยพลสะท้อนดีนะครับในส่วนของปปชและผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยที่มีการเชิญกันก็คือเราหวังว่า ถ้ามันมีเรื่องใดๆเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะส่งต่อให้หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการจะไปตรวจสอบต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของรายบุคคลนะครับที่ไม่มาไม่ว่าจะเป็นพลเอกชิดนุพงศ์รอดสิรินะครับพลโทวนัสลักษณะสิริพลตรีนิพัฒน์เล็กฉลาดและก็พันเอกรัตติพลปัญญานะครับไม่สามารถเข้าร่วมร่วมประชุมได้ด้วย ด้วยเหตุว่าได้รับแจ้งว่านะครับติดภารกิจราชการนะครับ ทีนี้ในการพูดคุยเนี่ยผมอยากจะคือด้วยความที่เนื้อหารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับผมอยากจะแบ่งเนื้อหาการแถลงออกเป็นสองส่วนนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของเอกสารของกอรมนนะครับที่จะมีการสรุปข่าวมีการประเมินนะครับสถานการณ์เป็นประจำนะครับซึ่งหนึ่งในปัญหาที่เราเห็นนะครับผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจของสสชยพลเนี่ยนั่นก็คือมันมีการสรุปข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็มีการกระจายต่อในลักษณะที่ เป็นการกล่าวหาและใส่ความเท็จนะครับต่อบุคคลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดหมวดหมู่นะครับของพันตำรวจโท ท่านทักษิณชินวัตรนะครับท่านอนุทินท่านธรรมนัสนะครับในกลุ่มของที่เรียกว่าแอบอ้างสถาบันนะครับเบื้องสูงนะครับรวมไปถึงนะครับมีการจัดหมวดหมู่ในกลุ่มของการ เรียกว่า ที่เป็นลักษณะของการต่อต้านสถาบันนะครับซึ่งมีภาคส่วนต่างๆนะครับโดยหนึ่งในกลุ่มที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเพจของพรรคประชาชนนะครับก็ถูกกล่าวหานะครับว่าอยู่ในกลุ่มที่ต่อต้านสถาบันซึ่งในเอกสารชิ้นนี้นะครับทางกรมนเนี่ยก็รับนะครับว่าเป็นเอกสารจริงนะครับไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีข้อถกเถียงว่าเอกสารนี้ปลอมนะครับเพียงแต่ว่าทางกรมนเนี่ยได้ปฏิเสธนะครับว่าเนื้อหาโดยเฉพาะในเรื่องของหมวดหมู่เนี่ยนะครับทางกรมนได้ปฏิเสธว่าเป็นการกระทำที่ผิดพลาดนะครับของบางคนนะครับในกรมนนะครับแล้วก็รวมไปถึงข้อมูลยืนยันว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นการเอ่อไป เอามานะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นข้อมูลที่ปรากฏอยู่เป็นการทั่วไปนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ไม่ได้ทราบนะครับว่าขั้นตอนในการไปเอาข้อมูลมาเนี่ยเอามาจากเพจไหนเอามาจากส่วนไหนนะครับกันบ้างเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีปรากฏในรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่เอาว่าเอกสารดังกล่าวเนี่ยจริงซึ่งทางกรรมาธิการนะครับก็มีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้นะครับและยืนยันไปว่าถ้าเกิดว่าเป็นความผิดพลาดจริงเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการ ลงโทษนะครับผู้ที่กระทำความผิดนะครับซึ่งเวลาเราบอกว่าเป็นการลงโทษผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับมันมันก็มีน้ำหนักที่ที่ควรจะให้ความสำคัญเพราะว่าสสชยพลสะท้อนดีเนี่ยนะครับได้นำเสนอข้อมูลนะครับว่าไอ้ความผิดปกติของการใส่ร้ายนะครับของการสร้างความแตกแยกของเอกสารของกรมนเนี่ยที่ปรากฏผ่านการอภิปรายของสสชยพลเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนั้นครั้งเดียว แต่มันเกิดขึ้นมาแล้วอีกหลายครั้งนะครับซึ่ง การจะบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดนะครับหลายๆครั้งเนี่ยมันจึงเป็นความผิดพลาดที่มันดูจะดูจะไม่น่าจะเป็นความผิดพลาดแล้วมันอาจจะเป็นความจงใจที่จะทำให้เกิดการใส่ร้ายป้ายสีฝ่ายการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองที่เป็นซีกรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายการเมืองที่เป็นซีกฝ่ายค้านก็ตามซึ่งเอกสารพวกนี้นะครับที่มีการเปิดเผยในกรมนและมีการส่งต่อให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการลงนามนะครับโดยบุคคลสำคัญสำคัญของกรมนหลายคนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะต้องเอาผิดเนี่ยก็สามารถเอาผิดได้เลยเดี๋ยวผมจะให้สสชยพลเนี่ยได้ชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนต่อไปอีกครั้งหนึ่งว่ารายละเอียดเนี่ยของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรายืนยันว่าถ้ากรมนบริษัทสังคมก็ดีเนี่ยนะครับ เอ่อจะต้องมีบุคคลที่จะต้องรับผิดในเรื่องนี้นะครับ ในประเด็นที่สองนะครับที่อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับนั่นก็คือ ในเรื่องของการใช้ เอ่อ ไอ โอ นะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองส่วนถ้าพี่น้องสื่อมวลชนจำกันได้เนี่ยมันจะมีเอ่อสิ่งที่สสชยพลได้มีการเปิดเปิดโปงนะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคือมีโครงสร้างที่เรียกว่าคณะทำงานพิเศษทบนะครับซึ่งในส่วนของโครงสร้างว่ามีบุคคลเกี่ยวข้องใครบ้างเนี่ยนะครับในข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมันก็ปรากฏชื่อนะครับของพลเอกธรรมนูญวิถีนะครับซึ่งพลเอกธรรมนูญวิถีเนี่ยนะครับก็เคยเป็น อาจจะเรียกว่าเป็นหัวหน้านะครับของคณะทำงานพิเศษทบนี้จริงนะครับซึ่งทางพลตรีวินไทยเนี่ยก็รับนะครับว่าคณะทำงานพิเศษทบชุดนี้มีอยู่จริงนะครับแต่ว่าทางทบเนี่ยนะครับที่มาชี้แจงกับทางกรรมาธิการเนี่ยปฏิเสธนะครับและยืนยันว่าไม่มีการดำเนินการใดๆในลักษณะของการที่จะใส่ร้ายป้ายสีหรือสร้างความแตกแยกทางการเมือง นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นปฏิบัติการ ไอ โอ เลยนะครับไม่มีเลยทำเต็มที่แค่เพียงในลักษณะของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานของกองทัพบกเท่านั้นอาจจะมีการส่งต่อไปยังอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับซึ่งเรายังไม่ทราบว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยมีใครบ้างนะครับแต่ว่ามีการส่งต่อแน่ๆนะครับโดยเป็นลักษณะของการส่งต่อผ่านนักข่าวผ่านผู้สื่อข่าวที่ติดตามกองทัพอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้ผมผมก็เอาคำพูดของพลตรี วินไทยนะครับมาชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับซึ่งในเบื้องต้นนะครับเราก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามันจะมีบัญชี ที่เป็นบัญชี ไอ โอ นะครับที่สำคัญสำคัญเนี่ยแล้วดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นกับทางกองทัพหรือกับทางตำรวจนะครับยกตัวอย่างเช่น บัญชีที่ชื่อว่าเจ๊จุกคลองสามนะครับโดยบัญชีนี้นะครับก็ มีการรายงานนะครับโดย Citizen Lab นะครับจากประเทศแคนาดาว่าเป็นบัญชีที่เกี่ยวข้องกับ เจ้าหน้าที่ของรัฐของไทยแน่นอนนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับตัวบัญชีเจ๊จุกคลองสามเนี่ยท่านปิยรัตน์จงเทพเนี่ยนะครับก็ได้นำเสนอหลักฐานนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันเคยมีโลโก้ของของบัญชีเจ๊จุกคลองสามเนี่ยไปขึ้นแสดงอยู่ในหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับของกองทัพบกนะครับซึ่งในส่วนนี้ทางท่านวินไทยเนี่ยก็ชี้แจงว่ามันเป็นความผิดพลาดเป็น human error นะครับไม่กองทัพบกไม่ได้อยู่เบื้องหลังของบัญชีดังกล่าวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยังพบภาพนะครับว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพที่ที่ถ่าย ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับซึ่งคนที่จะเข้าไปตรงนั้นได้เนี่ยจะต้องเป็นตำรวจเท่านั้นหรือเป็นการถ่ายนะครับภาพที่มีการอ้างถึงว่าเป็นม็อบวีโวนะครับแต่ว่าเมื่อดูจากมุมที่ถ่ายเนี่ยก็จะต้องเป็นมุมที่อยู่จากตำรวจเท่านั้นนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการถามทางท่านโฆษกตรนะครับซึ่งทางท่านโฆษกตรก็ปฏิเสธว่าว่าไม่ทราบเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางกรรมาธิการก็ตั้งข้อสังเกตไปว่าอย่างน้อยต้องไปตรวจสอบว่าซึ่งเป็นข้อมูลลับของราชการมาเผยแพร่อยู่เนืองๆเนี่ยตกลงแล้วเป็นคนในราชการหรือไม่เป็นคนในตรหรือไม่เป็นคนในกองทัพหรือไม่นะครับอันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันเพื่อให้มีการตรวจสอบนะครับดังนั้นโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับจากการทำหน้าที่ของกรรมาธิการความมั่นคงในเรื่องของ ไอ โอ เนี่ย ยืนยันนะครับว่าหนึ่ง สิ่งที่รับกันนะครับคือหนึ่งก็คือรับว่าเอกสารของกรมนที่มันมีการใส่ร้ายป้ายสีฝ่ายต่างๆเนี่ยทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเนี่ยเอกมีการดำเนินการเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องกับการทำเอกสารนี้หรือไม่นะครับอันที่สองคือรับนะครับว่ามันมีคณะทำงานมั่นคงทบจริงซึ่งโครงสร้างที่สสชยพลได้นำเสนอที่มีพลเอกธรรมนูญวิถีเนี่ยอันนี้รับว่ามีตัวตนจริงนะครับมีมีโครงสร้างนี้จริงแต่ว่าปฏิเสธว่ามีการทำ ไอ โอ ซึ่งเดี๋ยวคงจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปเราก็หวังว่า ในเมื่อทุกฝ่ายนะครับหน่วยงานความมั่นคงนะครับปฏิเสธถึงการ เข้าไปเกี่ยวข้องหรือมีการสร้างปฏิบัติการ ไอ โอ แต่เมื่อปฏิบัติการ ไอ โอ มันเกิดขึ้นแล้วและมันสร้างความเสียหายเกิดขึ้นแล้วหลายส่วนละเมิดต่อข้อมูลส่วนบุคคลหลายการกระทำนะครับที่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหน่วยงานความมั่นคงจะทำหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างจริงจังไม่ใช่ปล่อยให้ปฏิบัติการ ไอ โอ แบบนี้เกิดขึ้นต่อไปถึงที่สุดนะครับก็จะต้องมีผู้รับผิดกับเรื่องนี้
บ้าง เพราะว่าไม่ได้มีแค่ อินฟลูเอนคือมีการเอาชื่อของอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นเพจ Facebook บางเพจมาเป็นตัวยืนยันว่านี่คืออินฟลูเอนเซอร์ที่กองทัพสามารถฝากข้อมูลให้ช่วยประชาสัมพันธ์ได้ แล้วผมก็ได้ทำการสอบถามไปว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ท่านใดบ้าง แล้วทางกองทัพก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลมาแต่เราเราจะติดต่อ